ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด เมื่อยามว่างร่วมสร้างวัด ไว้ต่างฉัตร คุ้มครองตน
ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อปรับปรุงศาลาอเนกประสงค์และเสนาสนะที่ชำรุดณวัดราชบำรุงตำบลระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับขึ้น สิบ ค่ำเดือน สิบสอง เดือน สิบสอง
อุโบสถเป็นศักดิ์ศรี ใบเสมาประดามี
ด้วยวัดราชบำรุงเป็นสถานศึกษาพระปริยัติธรรมประจำอำเภอระโนดแห่งที่หนึ่งและมีพระภิกษุสามเณรจำพรรษาหลายรูปทุกๆปีเพื่อเป็นไปตามพุทธานุญาตและให้พระภิกษุได้รับอานิสงส์กฐินซึ่งเป็นการเพิ่มบุญกุศลแก่พุทธศาสนิกชนทั้งได้ปรับปรุงศาลาอเนกประสงค์และเสนาสนะที่ชำรุด จึงบอกบุญมายังผู้มีจิตศรัทธาพุทธศาสนิกชนผู้มีใจบุญใจกุศลร่วมบุญกฐินสามัคคีของวัดราชบำรุงตำบลระโนดอำเภอระโนดในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนนี้
ตามกฎเกณฑ์ อันแคล้วคล่อง ปฏิบัติ ไม่ขัดครองลูกวัดต้อง เชื่อวาที วัด
กฐินสามัคคีประจำปีณวัดราชบำรุงตำบลระโนดอำเภอระโนดเพื่อนำปัจจัยบริวารกฐินสมทบทุนเพื่อปรับปรุงศาลาอเนกประสงค์และเสนาสนะที่ชำรุด วัดราชบำรุงกำหนดทอดกฐินในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยในปีนี้มีคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายขอร่วมเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งพร้อมด้วยคณะอุบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชนทั่วไปได้ร่วมจัดขึ้นเป็นกฐินสามัคคี
เขายังสอนเล่นละคร ให้ดูได้
ซึ่งมีประธานกฐิน คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายประกอบด้วยคุณสมบูรณ์พืชมงคลคุณประพันธ์คุณสิริลักษณ์พุ่มพวงคุณจิตราญาณพันธ์และลูกๆคุณสำเนียงเพชรสัง
บ้านจะดี ต้องมีวัด ช่วยขจัด อกุศล วัดจะดี อยู่ที่คน ช่วยพดุง บำรุงฟรี
กฐินสามัคคีประจำปีณวัดราชบำรุงเพื่อนำปัจจัยสมทบทุนปรับปรุงศาลาอเนกประสงค์และเสนาสนะที่ชำรุดโดยมีกำหนดการดังนี้วันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนวันทอดกฐินเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปเชิญพุทธศาสนิกชนรับประทานอาหารตามวัตถุประสงค์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายพระทานเพลแด่พระภิกษุสามเณร สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมกันแห่ผ้ากฐินและบริวาร สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแสดงพระธรรมเทศนาฉลองผ้ากฐินสามัคคีถวายผ้ากฐินสามัคคีพระสงฆ์อุปโลกและอนุโมทนาพุทธบริษัทกรวดน้ำกราบพระรัตนตรัยเสร็จพิธี
เชี่ยวชาญศาสตร์ช่ำชองอบรมพระ อบรมเนนตามกฎเกณฑ์ อันแคล้วคล่อง
อย่าลืมอย่าลืมร่วมบุญมหากุศลหนึ่งปีมีหนึ่งหนกับงานบุญกฐินสามัคคีประจำปีณวัดราชบำรุงวัดราชบำรุงตำบลระโนดอำเภอระโนดเพื่อนำปัจจัยสมทบทุนปรับปรุงศาลาอเนกประสงค์และเสนาสนะที่ชำรุดวัดราชบำรุงกำหนดทอดกฐินในวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนที่จะถึงนี้จะถึงนี้
พยาบาล สุสาน
ขอบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกป้องคุ้มครองรักษาพุทธบริษัททุกท่านจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละพร้อมด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
วันเที่ยงใต้ต้นโดนพี่นั่งใต้โคนและอยู่เคียงคู่น้องลำควายไว้ริมน้องนั่งเล่นกับน้องตรงนั้นประจำตรงนั้นละไม้มีน้ำเลยพาโฉมงามมานั่งใต้โคนลมพัดไกลเตือนพ้น พี่กอดน้องวายไม่ให้ตกใจ เฮ้เฮ้เฮ้อะไรวะ รัก